สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy
ออนไลน์
WatchWhy
Channel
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 อันนี้ต้องพูดเราพูดเป็นครั้งแรกพูดเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเอาให้ได้
วันนี้เราจะมาทำการ reaction น้องๆวง
BUS because of you I shine
Because of you I shine
เก่งมาก
เย้เย้
ฉัน
ไปครั้งแรก
เป็นครั้งแรก vlog
เป็น vlog แรกของน้องๆ
หลังจาก
แรก
ด้วย
ที่น้องเปิดประเดิมเปิดช่องแยก
ของน้องๆ BUS เปิดช่องเปิด
เออ
แบบชื่อวง
อ้อมใจบัสค่ะ
ได้เตย BUS ค่ะ
เราไม่กล้าจะไปอยู่เป็น BUS กับน้องเลยอ่ะ
เต ย เราเป็นแฟนคลับเขายังไม่บอกชื่อด้อม
เออ
เออ ยังไม่บอกชื่อ
เราก็บัส
ใช
ด้อม
บัสไปก่อน่ไง
ใช่ก็คือถ้าเขาบอกชื่อด้อมแล้วเราค่อยเปลี่ยนไงตอนนี้
เตยบัสค่ะอย่างงี้ เปลี่ยนชื่อ
แล้วค่อย
เป็นเต้ยเต้ย BUS
เออ
เต้ย BUS ออม
ออมบัส
อ้อมใจบัส
BUS
เตยบัส
เออ
โอเค
เต้ย BUS
แต่ไม่ใช่เราลงคลิปแล้วเขาบอกแล้วอันนี้ก็คือนะวันที่เราอัด
ชื่อด้อมแหละ
นะวันที่เราอาจยัง
ใช่
ยังไม่บอกชื่อดอม
ไม่รู้
ถูกต้อง
โอเคไหมทุกคน
นะคะแล้วน้องก็คือปล่อยคอนเทนต์มาแบบจุกอุก
อืม
มาก
โอเค
ซึ่งเราก็จะเลือกทำอันแรกสุดก่อน เฉลิมฉลองกับวง BUS ของเราบอกเลยว่าตลอดเวลาเนี่ย
ใช่
คือปล่อยแบบ
ช่ำ
photo concept photo แบบฉ่ำโบ๊ะมาก
ฉ่ำหมูมา
แบบรูปดีรูปจึงหล่อ
แล้วใกล้จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มี showcase
ใช่ showcase debut แบบอันนั้นใช่ไหม
อ่าใช่เห็นเห็นแบบแวบ
ใช่ ไม่รู้ว่าอะไรลงก่อนลงหลัง ก็
ไม่
ก็ช่างมันเถอะอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนไม่รู้ว่าคลิปที่เราลงเนี้ยจะมีอะไรออกมาอีก แต่ณ
แต่พูดไปก่อนไง
วันที่เราอัดเราจะพูดไปก่อน
ใช่
อืม
ใช่ เพราะว่า because of you I shine
ถูกแล้วก็ ไม่เพราะว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆด้วย ตั้งแต่ตอนที่น้องมาเป็นแขกรับเชิญของบิว
ใช่
อ่
กิน
ใช
าใช่
ฉัน่ก็คือ
vlog
ลงคอน
ว้าย
นี้ vlog นี้
ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็น vlog
เบื้องหลัง
แรกของน้องๆที่เป็นเบื้องหลังคอนเสิร์ตของบิวกินเลย
ใช่แล้ว
คนที่เราชอบทั้งสองคนอยู่ใน vlog เดียวกัน่
ใช
กรี๊ดตายแน่นอนนะคะ แล้วก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครและพิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member
ใช่ จ้
ครับ
จ้า แล้วยังมีปุ่ม
า
super thanks นะครับ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ คลิปน้องบัสก็อยู่ใน playlist เดิม เดี๋ยว
ใช่
ใช่
ไปเปลี่ยนชื่อ
แล้ว
เดี๋ยวจะไปเพิ่ม
นิดหน่อย
เดี๋ยวจะไปเพิ่ม
อืม
แค่
เป็น
อืม
นั้น
BUS X เจ็ดแปดเก้าเลยเออโอเคค่ะ
เออ โอเคไปคร
ไปดูกันจั้า
บ
โหเท่มาก
เออ
เออ โอ้ยหล่อมากครับ
เวลาแนะนำตัวมันก็เท่อยู่นะ
อืม
Because of you I shine สวัสดีครับ พวกเราบัส
สวัสดีครับพวกเราตอนนี้
โหคุณมาคิส
คอนเสิร์ต BillkinTempoConcert นะครับ
เออ
โอ้ย ไทยแลนด์ครับ
อุ้ยขนาดหน้าสดยังดีเลยอ่ะ
พี่ฮาร์ด
จริง
นั่นคือนูเน็กเหรอ
ดูเนกดูเนกใส่แมส
น่ารัก หน้าสดยังน่ารักเลยอ่ะ
เป็นบรรยากาศ
อุ้ย
ว้ายคาซูมิดา เมื่อกี้ใช่ไหมเป็นพราดาเมื่อกี้
sound check ก่อนตอนเช้าแล้วก็
คนพ้นหล่อมากเลย
ปาด้าใจยอน
จะออกไปลุยครับพวกเรามาโผล่ทั้งหมดสามเพลงครับผม
เหมือนเลยใช่ปะ
น่าจะใช้รุ่นนั้นนะ
ก็
อืมรุ่นนั้น
เอ๊ะ
ห้าเพลงครับผมขอบคุณเอครับก็ รอดูพวกเราด้วยนะครับสัญญาว่าจะมามอบความสดใสให้กับทุกคนในวันนี้ครับ
ได้ครับ โอ้ยตรงนี้ดี
เกินมากนะครับคนนั้นนะครับ
เขาสมิดา
น่ารัก
พี่วสุครับ
โอ้ยหล่อมาก
พิมพ์หล่อขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
จริง น้องใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาก็คือหล่ออะ
โอ้ยมุ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอุ้ยมาค
จังโฮมี
มาคิสเท่มากจริง
ริสดีมาก
fashionista นะ
อลันครับ
โอ้ยน่ารัก ที่ฉันต้องการโอ้คุณเปอร์หล่อจังเลยอะ
โอ้ย
รู้งี้เป็นแฟนกันคงได้
มาแม่พี่
ไทยแลนด์
อยากตีกลองแบบเขาเฟี้ยวเท่มากเลย แบบเป็นครั้งแรกที่เล่นดนตรีสดแบบว่าเล่นกับดนตรีสด แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มา Impact แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ดูแบนด์สด
น่ารัก
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ได้ฟังคอนเสิร์ตบิวกิ้น
เออ
โ
โอ้ยน่า
โอ้ย
ห
รักไอ้เต้าก่อน
เป็นการรวมตัวที่แบบ
ดุเน่
ละลานตามาก
จริง
ฮันหล่อมากครับ
เท่จังเลย
พาดีมาก
โอ้ย
ว้า ย คุ้มพี่พี่ งัว
วันนี้นะครับคนจุอยู่ประมาณถ้ารวมเกือบหลัก
น่ารัก ใช่รุ่นใจยอน
ห้าหลักได้ไม่เกือบหมื่นคน ไม่รู้ว่าจุได้กี่คนแต่ผมเดาว่าว่าประมาณหมื่นคน
ใช่ครับลูก
คือแบบปกติผมไม่เคยมาคอนเสิร์ตที่แบบ คนเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าเพิ่งไปแค่คอนเสิร์ตเดียวก็คือไทยก็สู้แหละ เป็นไหนมีทีมสุดไม่มีใคร
รู้น่ารักอ่ะ
ไม่มีไม่มีมีไทยไม่มีทีมครับ
ชนะครับ มีเปอร์ทุกเพลง ส่วนคนนี้คือหลายใจครับคนนี้เขาไปเรื่อยครับ
อะไร เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าหลายใจไปเรื่อยมากก็จะยืนคนเดียวในเฟรมตลอด
หลังจาก
เออ <laughs> งง
สวัสดีครับ
โอ้ยเขาจะมีดาวมูจัง
เอ้ย ไม่ได้
ใช่เราก็เลยจะไป
ทักทายแบบรวม
ลูกอยู่ในเฟรมเดียวกัน
ได้มาดู
โอ้ยลูกสองคน
คือพูดไปแล้วนะรอบนึงแต่ว่า
แต่งแต่งตัวขึ้นมาแล้วแบบออร่ามัน
บอกอีกทีนึงว่าโชคดี กินเต้นโหดมากครับ
ออก
ใช่ครับ อันนี้จริงครับพี่กินเต้นโหดมากรอดูเลยแบบ
จินดีว่ะ
มี moonwalk เออมี moonwalk แบบ
เออ
ต้องแต่งหน้ากันครับว่าใครจะแต่งหน้าอยู่บ้าง Let's go
Let's go.
เข้ามาก็จะ
สามพี่ปา
ก็จะเห็นได้นะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีทั้งห้องน้ำในตัวแล้วก็เหมือนรีวิวบ้านเลยมีห้องน้ำในตัวครับแล้วก็มีโซนเครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งหน้า
เจ้าฮา
สวัสดีครับผม
โอ้ย
ทำเสร็จแล้วสิครับผมขนาดนี้โอ้โหไม่ตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้ อันนี้เล็บเล็บเล็บนี่อะไรเนี่ยอันนี้ตรงอะไรพี่ลิงครับพี่ลิง
ฟิลิกโอ้มีเล็บเป็นฟิลิกนะ
เออ
ไปต่อครับ
ไปต่อครับเอาจบแล้วเหรอ ทุกคนครับ
เป็นสเตย์เหรอครับ
รักครับรักทุกคน
เออ
โอ้ย
ครับเนี่ยทัดใจนะครับ
ประชาชัย
ข่าวมาก
ช่วยแบบดำเนินรายการ
แบบแนะนำคนอ่าดำเนินนี่ครับเฮ้ยไทยช่วยหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
คือไทยมันพูดเก่งอะครับคือที่ผมพูดคนเดียวพูดไม่เก่งหรอก
พูดไปแล้ว
ไม่ไม่ช่วยหน่อย พี่เน
ทำอะไร
เขาบอกให้ดำเนินรายการแต่พูดคนเดียวตอนนี้ทำใส่แล้ว
ช็อต
น่ารัก
ก็แนะนำแบบ
โอ้อะไร
ครับผมวันนี้นะครับผมเราก็
โอ้ยคิดถึงเรก
โป้นะครับ
อ๋อ เล่าให้หน่อยว่าหลังจากดู run through เมื่อวานรู้สึกยังไง
อเล็กน่ารักคิดถึง
แล้วแบบ
น่ารักมาก
คือโหดจัดอะ
พี่มิ้น
ดูแล้วอินมากปกติ run through มันก็แค่แบบซ้อม
หมวกสีเหลืองน่ารัก
เมื่อวานที่บิวกิ้นโชว์แบบเหมือนโชว์จริงอะเขาอินมากอะอินอินแม้กระทั่งเรา run through อะคือผมไม่อยากไม่อยากขึ้นแสดง
อินจนเราเกือบร้องไห้อะ
เออผมบอกพี่ยงพี่ยงผมอยากนั่งดูไม่อยากเป็นไม่อยากขึ้นเวทีอะคือแบบอยากแบบอยากรับบทเป็นคนดูแบบอินอินซึ้งๆอยู่ข้างล่างเวทีอยาก
เมื่อวานครูครูก็เกือบร้องไห้นั่งอยู่ข้างๆ
ปูปู
โอ้ย ตรงนี้ดิ
ลุคแต่ละคนคือจึ้ง
ชอบในอยู่กับอเล็กอะ
พี่เล็กอยากอยากแบบอยากให้แบบ ไม่ไม่ได้บอกนะว่าพี่พูดแล้วเรากัน แล้วแล้วตอนแรกผมจะเล็กจะไม่ใส่ก็ได้ตอนแรกผมจะวัดจุกทีนี้ผมบอกว่าเล็กที่อยากให้ผมใส่หมวกพี่เล็กบอกว่าอยากผมก็อ่ะ คือตอนแรกผมบอกพี่เล็กพี่เล็กผมจะมัดจุกนะแล้วแล้วแล้วตอนซัมเมอร์ผมก็คิดไปพี่เล็กพี่เล็กอยากให้ผมใส่หมวกเป็นเพื่อนไหมใส่หมวกกันพี่เล็กบอกอยากผมก็ หมวกเป็นเพื่อนไง
ในหมวกเป็นเพื่อน
น่ารัก
ตอนนี้เราก็
เขามากลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว
ตรงนี้น่ารักมากเลยครับ
ทรงผมมันเท่จังเลยวะ ทั้งสองคนเลยนะ
เป็นไงเมื่อวานไปดูดู run run through run เต็มแล้ว
สนุกมากแบบเข้าใจแล้วครับว่าทำไมพี่บิวกิ้นถึงมีแฟนคลับเยอะ เพราะว่าเมื่อวานโดนตกเต็มๆนะครับ
โดนตก
จริงๆแล้วเพลงที่ชอบที่สุดคือเพลงดูนี้แต่แต่งานแล้วซึ่งวันนี้เราก็ได้ร้อง
ใช่
ใช่
เพลงที่เปอร์อยากฟังมากๆแต่ว่าเปอร์ไม่เคยได้ฟังสดก็คือเพลง You Are My Everything ชอบมาก
เมื่อวานเมื่อวานเราได้ฟัง
เสียงแบบ
เป็นได้อยู่
พุ่งสุด
ในจอ
ตื่นเต้นแทนเด็ก
แค่ลายพอละ
อืม
ไม่ทันร้องพูด
เออน่า
ทำไม่ได้นะ จริงๆคือหนักขนาดผมไม่ได้อกหักนะผมยังจะร้องไห้
เออ
วันนี้เป็นวันแรกวันที่สี่เราก็อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับนะครับผมเรามา blocking ทวนเพราะว่าเราใกล้จะเขาเรียกอะไรใกล้จะ
ขึ้น stage
stage
อ่าซึ่งอันนี้เป็นความลับเรายังเป็น guest อยู่
guest อยู่เป็น guest อยู่
อันนี้คนยังไม่รู้
ออกไปทุกคนก็รู้แล้ว แต่รู้ที่หลังไงบางคนอะเพิ่งรู้ว่าเราว่าเราเป็น guest
คนเลยนะคนเลยนะคนมาดูคนนี้ได้ดูเราด้วยนะ
เออ
งงเลยพูดอะไรอยู่อะ
โอ้ยหล่อมากครับ นึกเตง โอ้ยเท่อะ
สไตลิสต์น่าจะสนุกอยู่เนาะ สิบสองคน ห้องเล็กไปเลย
ไม่มีใครที่จะ
น่ารัก
สู้ผมไม่ได้ทุกคนจะสู้ผมได้หมด
อืม
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะ
เมืองไทยเน็กมาแรงมากโอ้ยเครียดเขิน
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยจะมีแบบว่า top secret ให้ทุกคนได้ได้ได้ทราบแจ้งทราบกัน
มึงกูเคยพยายามจะใส่เสื้อแบบนี้แหละ
ว่าทุกคนก็อาจจะ
ไม่ได้
น้องรอดแต่เราไม่ได้จริง คือเรามันจะขำมาก
เฮ้ย
ใบคือใบแล้วครับ
อันนี้
มาเฉยเลย
มาไม่คนไม่ได้เนี่ยชวนชวนใครมาอีกไหมเนี่ย ชวนใครมาอีกไหม
เดินไม่ไม่ชัวร์แล้ว
เราเราจะแม่บอกคุณไม่รู้ว่าวงเราชื่อว่าอะไร
อืม
อ่าเทสเก้าหนึ่งสี่ไม่ใช่
สรพงษ์
เออไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดกันไหม วงเราชื่อ Because of you I shine Bus ต้องแบบ
หน่อยหน่อยหน่อย
ตอนตอนตอนนี้ไม่มีใครรู้นะ
ไม่มีใครรู้จริงนี่กล้องแรกนะกล้องแรก
รู้แค่เรา สามสี่คนนะ
สามคนแล้วก็รวมพี่ยงแล้วก็รวมคนในวงเราอีกแล้วบริษัทอีกหลายคนก็เยอะอยู่เยอะอยู่ แต่อันนี้เป็น vlog แรกที่จะแบบออกสู่สายตาประชาชนหลังจากที่ประกาศชื่อวงไปแล้วเออก็นั่นแหละครับทุกคนอาจจะได้รู้แล้วแหละก็เป็นว่าใครรู้แล้วเนี่ยจุๆไว้นะครับอย่าเพิ่งบอกใครรอหลังวันที่แปดแล้วก็ลงทวิตโค้ดทวิตให้ฉ่ำ
จะเอาให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแล้ว
เทรนระดับโลกเลย
นี่ผมก็พร้อมแล้วนะครับต่อไปก็ก็จะหาแบบอะไรกินกันหน่อย
เจ๊แจ้วอ่ะ
คอนเสิร์ตประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็ไม่กินเลยเดี๋ยวไม่ไหวตอนนี้กำลังหากล้วยครับ คือเขาบอกว่าก่อนที่เราจะมาเป็นคนเนี่ยเราไปเป็นลิงมาก่อนนะ
ไปเลย
ไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์ไม่เรียนไม่เคยไม่ไม่ถึงว่าในวิทยาศาสตร์มันไม่มีมันไม่ได้บอกว่าด้วยซ้ำมีเว้ยพี่แค่พี่จำไม่ได้ ลองลองแบบ
เนี่ยถ้าเราใส่ก็คือจะไม่ได้แบบนี้ทุกคนทุกคนไปลองได้ ท้าให้ลอง
บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร
อยู่
หรือว่าผมไม่ผมไม่ทันน้อง
นับจำนวน
ต้องนับอะ สู้
ไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มองไปยังไงไป
งงไง
ตัวเล็กก็จะเป็นเราแล้ว ตอนนี้เราก็เตรียม standby กันเรียบร้อยครับทุกคนก็ไปเจอกันนะครับบนคอนเสิร์ตโอเคครับ
โอ้ย
โหหล่อยันเงาเมื่อกี้เจ้าพี่
เพลงต่อไปอะเริ่มแล้วเพลงต่อไปใช้นาทีไป เพลงต่อไปอะ
ใช่
โอ้ยน่ารัก
เออ
คนไทยจริง
อืม
ไทยแลนด์
ไหว้ก่อน
ๆไม่
มันเคยไปข้างหลังเวทีอีกปะ
มันเตี้ยมากเลยค่ะ
เคยเดินชนปะ
มีคนชนประจำแหละใช่มันเตี้ย
เออ
เสียงกรี๊ดก็หึ่มมาก
เออ
มันคุ้มมากจริงๆทุกคนเพราะว่าเธอครบ โอ้ยก็น่ารักมากเลย
น่ารักหล่อจังเลย
ก็น่ารัก
ดีใจมากเลยครับ
เต็ม
ได้น้องๆก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งใน guest นะครับของ Billkin Tempo นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนก็เป็น คนที่ถูกคุกคามโดยพี่ยงเหมือนกัน ครับผมแต่ว่า ต้องแสดงความ
โอ้ยโอโบ
เพราะว่า
โอโบชายมาก
จริงหล่อมาก
น่ารักมาก
เพิ่งมาแต่ว่ายังไงพี่ก็เป็นระดับหนึ่งในใจ
เออ
ตลอดมา
ตลอดมา และ ตลอดไป
ภาพที่น่ารักมาก
เออฟิล์ม คนเยอะมาก
โอ้ยน้องเน็กติดเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
เออ
แล้วบิวกิ้นเป็นคนน่ารักมากจริง แต่รูปคู่กูคือหน้าแบบเดี๋ยวต้องแก้ตัวซะหน่อย
Everything it's everything คนเยอะมาก
หูพี่ๆแบบเด่นมาก
จริงใช่ like ไบมาก
พี่บุรินทร์พี่เบล
คนเยอะมากครับ
เต็มเวที
ผมยังเป็นลูกรักที่อยู่มาไม่นะพวกเรา
โอ้คือเบอร์เบอร์ที่
กินเขาบอกขึ้นไปขึ้นไปคอนเสิร์ตเขาบอกว่า เนี่ยพี่กินเขาเป็นลูกรัก
เป็นเบอร์หนึ่งด้วย
เบอร์หนึ่งตลอดไปและเสมอไป
ใช่
ไปและตลอดไป
ใช่
ก็เป็นลูกรักทุกคนครับ
เฮ้ย
กินเหรอกินเป็นอันดับสอง
เฮ้ยแล้วใครแล้วใครเราหนึ่ง
พีพีครับพีพี
อนาคตผมจบแล้ว
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันพวกผมพวกผมเจ็ดแปดเก้าจะมี
แย่งแย่งชิงตำแหน่ง แล้วแบบผมจะพูดได้เต็มปากเต็มคำ
พี่กินเราคือลูกรักเบอร์หนึ่งของพี่ยง
ถูกต้องครับ
เอ็นดู
ครับเดี๋ยวเราดูนะครับ
ใช่ไหมมา ใช่ครับ
น่ารัก
ก็ขอต้อนรับสู่ Billkin Tempo Day สองนะครับ
เย้
ว้าวว้าวว้าว วันนี้ก็เตรียมตัวแต่งหน้ากันเรียบร้อยแล้วครับกำลังรอขึ้นบน stage ครับก็เหมือนจะเริ่มประมาณหกโมงตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้หกโมงครับก็คือกำลังจะเริ่มแต่เราว่าเราต้อง standby หลังเวทีหนึ่งทุ่มนะฮะก็มีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งชั่วโมงก็ตอนนี้ก็ชิวๆครับมารอดูกันว่าวันวันที่สองจะมีอะไรแบบว่าสนุกสนุกเซอร์ไพรส์บ้างในคอนเสิร์ตครับก็
ลูกโป่งขาวมากลูก หนูขาวก็หลอดไฟที่ถืออยู่อีก งง โอ้ยชอบ
มีปากกา
โอ้ย
โอ้ยชิโร่
มันเคี้ยว
Hey babe อ๋อไม่แต่ถ้าเวอร์ชันของอลันอาจจะเป็นแบบ Hey babe give me a place to lay my heart on Feel the glow in the dawn you make me feel safe and warm Like you in the show I'm winning the law the heart from red to gold Please do me the honor and be mine tomorrow tonight
โอ้ย น่ารัก
เออ
Crush baby what's up เจอกันเพื่อมาก็ทำมาเจอกันเตือนตามสมสมมากแต่จะไปด้วยกันไม่ว่าไงตอนที่เธอทำไมเธอหา
เก่งนะ โอ้ยน่ารัก
รู้จัง
โอ้ยไม่ไหว สู้ๆนะไอเด็ก ดีใจแทนน้องๆอะได้ขึ้น Impact อู้
เออ
ครับอะไรนะครับ วันนี้วันนี้เราจะมีเป้าหมายคือต้องทำอะไร
อุ้ยเขาแต้มน้องน่ารักมากเลยเนาะแบบ กลุ่มดวงดาว
ใช่ครับ แล้วเราก็จะไปเป็น main dance ครับ ไปเขียนกับพี่บิวกิ้นครับใช่ครับ ว่าพี่บิวกิ้นเขาบอกว่าเขาเป็น main dance อันดับ
โหจิน จินเหมือนเช็คกระจกอะลูก
ก็มากับทรงผมใหม่ เมื่อวานทุกคนจำได้นะครับเมื่อวานจะเป็นทรงไงนะ
อ๋อ
วันนี้มา
วันนี้ก็ขึ้น
สไตล์หนุ่มโอป้า
ใช่ครับนี่แรปเปอร์เขาคุยกันนะฮะ
เอวนี่เอวนี่
นี่น่ารักครับ
นี่ดูโชว์ความหล่อน้องเราไปหน่อย
ครับก็วันนี้เรากำลังรอเวทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเงาเงาบังหน้าเมื่อกี้
ใช่ไหม
นิดนึงเมื่อวานเมื่อวาน
แข่งกันที่สอง
บ้าจริงความจริงก็มาบ่อย มาดูมาดูมาดู
นั่นยักษ์
นี่วันนี้รู้สึกยังไงกับงานงานงานบิวกิ้น Tempo ครับ ดีมากดีมากคิดว่าจะไม่เล่นด้วยแล้ว
คือเอเป็นคนอย่างนี้จริงๆอะเอ็นดูเนาะ ก็ครับ
ก็
ดีครับ
ก็โอเคครับ
มาดูบ่อย
มาดูบ่อย
นี่พี่ว่าขับเบียร์
โอ้น่ารักอุ้ยเหมือนทยง
น่ารัก เอ้ย
น่ารักนะคริส
อันนี้ทำผมแบบใหม่
เออ
ไม่แบบคือเหมือนจะเคยทำแล้วตอน
จริงเหรอผมไม่เคยมีทางทำทรงเลย
โอเค
หล่อ
ผมมาเนท
ไม่อีกเลย
<laughs> ดื้อมาก โอ้ยตรงนี้น่ารัก พูดเหมือนแวมไพร์เนาะทุกคน
ขาวสว่าง
จริง
มีความเป็นแวมไพร์สูงมาก
เอ็ดเวิร์ดมาก
เขาเปิดเขาไปเรื่อยเลยวันเนี้ย
ก้มต่
ถามทีม
มันต่ำจริงคาตรงเนี้ยมันต่ำจริง แต่ทุกคนชินหมดถ้าเกิดคนที่ทำแบบเนี้ย
คือมีช่วงหนึ่งอะผมเคยนอนกับเปอร์ทุกวันที่นี่ทำแคปซูลช่วงนั้นเปอร์สนิทกับผมมากเลยว่าเวลาผมแบบนอนคือนอนห้องเดียวกันแต่พอนอนคนละเตียงอะเปอร์จะแบบงอนอยากให้ไปนอนเตียงเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เรียกแล้วนอนนอนที่คนละบ้านกันเลยเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไปมาก
เอาจริงคนที่เปลี่ยนไปต้องไปถามทุกคนว่าใครเปลี่ยนไปพี่ไทยเปลี่ยนไป ยูเป็นไร
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอพูดภาษาใต้
ฉันชอบตัวเอง
ฉันชอบฉัน
ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบ
ำหนุ่มใต้หนุ่มใต้หนุ่มใต้
สอนสอน สอนแหลง
เวลา
น่ารัก
ผมผมโยโย
โย
กับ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 คุณคุณ ฉันชอบตัวเองเวลาผมอยู่กับคุณ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณ
เออฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณไม่นำไปไหนเราไม่รู้
ไปเลย หนูเน็ก
ไฟสวยมาก
โอ้โห
น่ารักอะ อยู่กินดื้ออะ
โอ้ยน้องเจ
มันเคี้ยวอะ ดีใจแทนเด็กๆเนาะ
ใช่
เหมือนกับบ้านเก่าแบบว่าเฮ้ย
พี่น่ารัก
ผมอยากเดบิวต์แล้ว
ไม่คือมันมันเหมือนแบบอยู่โตมากับพี่กิ้นไงแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบพอมาตอนจะเดบิวต์
เออเขาโตมาด้วยกันจริง
อืมมาด้วยกัน
แบบมาเจอพี่คนเดิมที่แบบเหมือนแบบโตมากับเขาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่กิ้นที่พาพวกผมมาผมแล้วก็เด็กเจ็ดแปดเก้าสี่เออแล้วก็อยากให้คนที่ดู vlog นี้อยู่แบบว่า มีความสุขมากๆนะครับกับคอนเสิร์ตนี้เอ้ยกับเบื้องหลังคอนเสิร์ตนี้ครับ
น่ารักหูเจ้าพีมสูงมากเลยเนาะ
อืม เพื่อไปดู
น่ารั
โอ้ย
ก
เอ้ย
เก่งมา
โอ้ยคุณคริส
ก อ๋อ เออ
พี่กินพี่กิน main main ใคร main main main
มีใคร
main ไอ้ มาร์ค
เออ น้องชีสอยู่ตรงนั้นแม่
ก็สนุกดี
โอโบน่ารักอ่ะซื้อกินมือ
ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับใช่ไหมพี่โบ
ใช่แล้วล่ะเอ
ไหน
โอ้โหดูความขาวน้องเอเอ็นดิทุกคน
รู้สึกดีครับ
อ่าก็โอเคไหม
แล้วถ้ารู้สึกดีทุกคนก็ต้องไลค์
เออ
เออ
แลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยน
โอ้ยคิดถึงเด็กๆอยู่ด้วยกันเนาะ
วงไปแล้วซึ่งชื่อวงเราคือ
ชื่ออะไรโบชื่อว่ากระซิบกระซิบ
บอส
เฮ้ย
ก็
พูดเสียงดังไปเชียว
โอ้ยน่ารัก
ทุกคนน่าจะ
น้องชีส
ใช่ก็
น้องชีส
ขอให้ชอบชื่อวงนะครับเพราะว่าพวกเราชอบเหมือนกัน
ชอบมาก
ชอบมาก
พูดกันแบบพูดกันแบบไม่มีเสียงหนึ่งสองสาม
ครับเราวันนี้จบแค่นี้นะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากไลค์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็
ติดตามไอจีของ
ไม่ ไม่กดกดกดกระดิ่ง
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งตรงนี้ครับตรงนี้
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
โอ้ยรู้งานได้เอง
ก็เดี๋ยวเจอกันใน vlog ต่อไปนะครับที่
บ๊ายบาย
ที่
นี่ไม่ใช่ไทยใช่ไหมนะ
ใช่
ไทย
ต่อไป
อาจจะจะ
ครับก็
เพื่อนแซว
น่ารัก
น่ารักจัง โอ้ย ไอ้เต้า
คนสวยต้องมองนาน
เย่
มองกันนานโอ้ยเพลินมาก
น่ารัก
ๆชอบไปแล้วน่ารักมากโอ้ยดีใจกับน้องๆทุกคน
จริง เป็นโอกาสที่หาได้ยาก อันนี้ต้องพูดแบบนี้เลยนะทุกคน การขึ้น Impact นี่เป็นความฝันของศิลปินไทยหลาย ๆ ท่านเลยนะ จริง ๆ แทบจะเป็น goal ใหญ่ ๆ ที่วัดความสำเร็จของของตัวเองได้เลยอะ
ว่าได้จัดที่ Impact
ใช่การที่เราจะได้จัดคอนที่ Impact หรือแบบ
เอ้ย
หรือทำอะไรสักอย่าง
มีคอนเดียวหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ เพราะฉะนั้นยังรอวันของน้องๆเนาะ วันที่ได้ไปจัด Impact น้องได้เปิดด้วย Thunderdome ไปแล้ว
ใช่
จริงๆ คือแบบฮอลในไทยมันมีน้อยมากทุกคน การที่จะแบบ achieve ที่ละครทุกคนก็รู้ขนาดฮออยู่แล้วเนาะ มันคือการที่ฐานแฟนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จริงๆ คือบิลกินอะ เป็นหนึ่งใน T-Pop ไทยที่ประสบความสำเร็จมากๆนี่ดีใจนะที่น้องได้รับโอกาสไปเหมือนแบบ ไปทำให้แฟนรู้จักมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าจริงๆ คือฐานแฟนที่ตามบิลกินเองอะก็เป็นฐานแฟนในอนาคตที่จะมาตามน้องๆได้แหละมันเป็นกลุ่มเดียวกันเลยแหละทุกคนแบบ เออชอบความ connection ตรงนี้นะ จริง ๆ ก็คือมันเป็นความตั้งใจของ เนาะ
เนอะ
เด็กพี่ยงทั้งหมดอยู่แล้ว
Support กันและกัน
เขา support กันละกันใช่ ตอนตอนแรกคือไม่รู้เลย แล้วพอแบบจำได้ว่าเห็นติดเทรนด์แบบรัวๆแบบตกใจเหมือนกันแบบฮะแล้วตอนแรกคิดว่าไปแค่น้องที่เดย์ไปไปมาไปยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจมากรู้สึกว่าแบบมันยากมากทุกคน
เนอะเป็นโอกาส
เนี่ยทำเออเนี่ยทำคอนเสิร์ตมาเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบ แค่ไม่ใช่แค่ศิลปินไทยนะ ศิลปินเกาหลีบางคนเขายังรู้สึก appreciate กับการจัด Impact นะ มันมันมันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ
อืม
แล้วก็การที่บัตรโซเอาหรือมีคนมาดูเราเต็มความจุฮอลล์ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายมันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในชีวิตเลย
อืม
ฐานต่อไปของ Impact ก็อ่ะเราก็ไป achieve กันต่อใน
อืม
ราชมงราชมังอะไรไป แต่แบบ Impact ถือว่าเป็นด่านแรกที่ที่แทบจะเป็น goal ของหลาย ๆ วง
อืมจริง
ใช่ที่แบบอยากจะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เนาะ
ดีใจกับน้องๆที่ได้ไปเห็นความสำเร็จ
เนาะ
ใช่
ครั้งนี้อาจจะเป็นความสำเร็จของคนอื่นไปก่อน
และเป็นการชิมลาง
ใช
เป็นการจุดไฟ
ในเวทีและระดับประเทศของเรา
่ ถูก พอทุกคนอันนี้กล้าพูดเลยว่าการที่เราออกไปยืนตรงนั้นแล้วเห็นคนเต็ม
อืม
เป็นหมื่น
พื้นที่อ่ะมัน
ตื่นเต้นขนลุกเนาะ
fulfill
โหมัน fulfill มากมัน
ภูมิใจ
fulfill มาก มัน
นะ
อืม
มันมัน double ความแบบหลาย ๆ อย่างไงแหละ ทุกคนจะได้แรงบันดาลใจอะไรดี ๆ กลับไปแบบเยอะมาก
อืม
ๆ กับการที่แบบ
เนาะ อยู่ท่ามกลางคนที่รักเรา
ใช่แล้วขนาดแบบเราแบบเวลาเป็นแฟนคลับอะเวลาเราไปแบบสามสี่ชั่วโมงตรงนั้นคือกลับมาต่อชีวิตได้แบบมหาศาลนะ
อืม จริงได้รับพลัง
ศิลปินก็เช่นกันทุกคนมันเหมือนแบบอยู่ในพื้นที่ที่เรารักใครแล้วก็แบบมีแต่คนที่แบบเนาะ
มีแต่ความรักส่งให้กันไปกันมา
เออมันแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมาก
อืม
ใช
ที่แบบกระทบไปทั้งคนให้และคนรับ
่
อืม
ในวงกว้างที่แบบ
จริงค่ะ
Impact มากนี่แบบทำคอนเสิร์ตมารู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยมากทุกคนแต่ทุกครั้งที่แบบเนี่ย
จริง
มันจะเป็นอย่างนี้เลย พอจบทุกคนจะแบบขอบคุณทุกอย่างที่มันแบบผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอุปสรรคใดๆ
อืม
ทุกอย่างราบรื่น เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ศิลปิน มันไม่ใช่แค่ guest มันคือทีมงานจำนวนมหาศาลที่ช่วยกันรังสรรค์ให้งานมันเกิด
ทั้งหมด
อืม
ขึ้น เพราะฉะนั้นคือแบบฟันเฟืองที่มันเกิดขึ้นในคอนมันเยอะมาก มันหลากหลายชีวิตมากๆนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นเวลาคอนหนึ่งมันมันเริ่มและจบ landing ไปแบบสวยๆ มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีกับทุกคนมากๆ
อืม
ดีใจแทนน้องๆมากๆ มันเป็นโอกาสที่ยากมาก
ใช
จริง่
เนาะ
นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นใช
แต่ตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทาง่การถือว่าแบบมาม
ใช่
อืม
รอ
าก
เป็นจุดเริ่มต้น
ติดตามผลงาน
ๆ มามากๆจริงๆเออ
จริง
เราก็รออยู่
ยิ่งชายขึ้นเรื่อย
จริงที่ตื่นเต้นกับเพลงเปิดตัว
ใช่
ๆ
ด้วย
เออ
ใช่
แล้วก็แบบหลายอย่างในอนาคตเนาะที่มันจะตามมานะคะ
รอดูเนาะ ใช
ก็ยังตามให้กำลังใจอยู่เสมอ
่
ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆ ได้ร่วมลุ้น
ถูกต้อง
ร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วมลุ้นเห็นตั้งแต่จุ้มเด็ก
ทุกอย่าง จน
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
เหมือนอบ
จนถึงวันนี้
จนตอนนี้โอ้
อุ้มอุ้มโอบ
และในอนาคตอีกต่อไปเรื่อยๆ
โห ใช่
feel เหมือนเราตามวง
นะ
เนาะ
แล้วเราเจอตั้งแต่ P-Day
จริงจริงจริงเป็นแบบนั้น
อันนี้แบบจะได้เดย์อย่างเป็นทางการแบบ officially แล้วนะคะก็ตามให้กำลังใจน้องบัสกันเยอะๆ
อืม จริง ใช่ จริงรอดูความสำเร็จในภายภาคหน้าของเด็กๆกันไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วเหมือนพี่ยงรู้ว่าแบบแฟนคลับติดขัดอะไรก็ให้น้องมาบอกแล้วว่าน้องชอบชื่อนี้ทุกคนฝังหัวไว้
อืมอืม อื
<laughs> น้องชอบชื่อนี้โอเค
ม อืม
ชอบก็ชอบขับลูกได้
อืม
ได้พี่จะ support หนูเอง
เจ้าบัส
ใช่
because of you I shine
อืม
ถูก
อืม
นะคะชื่อยาวมากชอบ
ต้องค่ะ
โอเค
เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย